ทำไมราคาน้ำมันถึงได้แพงขึ้นทุกวัน รัฐบาลไม่สามารถหาเงินเข้าประเทศทางอื่นได้ จึงต้องมาขูดรีดภาษีกับประชาชนใช่หรือไม่ พบคำตอบพร้อมกัน 29 มกราคมนี้ กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย ขอเชิญทุกท่านมาร่วมขบวนรถ rally กรุงเทพเพชรบุรี ขบวนรถยนต์กว่า100 คัน พร้อมเคลื่อนขบวนออกจากอิมพีเรียลลาดพร้าว เวลา 7 นาฬิกา ผ่านเส้นทางกรมทหารราบ 11 เรือนจำพิเศษกรุงเทพ พุทธมณฑลสาย 4 สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี เพื่อร่วมการชุมนุมกับกลุ่มแดงตะวันตกที่หาดปึกเตียน พบกับดร.สุชาติ ธาดาดำรงเวช อนุดิษฐ์ นาครทรรพ ดร.อภิวันท์ วิริยะชัย สมยศ พฤกษาเกษมสุข พร้อมกับร้านค้าจำหน่ายสินค้าโอท็อปมากมาย rally ลุยทะเลล้างทุจริต สร้างเศรษฐกิจเพื่อไทยทุกคน ที่หาดปึกเตียน จังหวัดเพชรบุรี 5:30 ถึง 4 ทุ่ม วันเสาร์ที่ 29 มกราคมนี้ ลงทะเบียนรถยนต์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 27 มกราคมนี้ ที่สำนักงาน Red Power New Imperial ลาดพร้าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 089-500-7232 086-341-4585 086-345-1084